สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาท2เหรียญ2ปีพศนี้นะครับท่าน ได้มานานแล้วครับท่านประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับท่านทั้ง2เหรียญนะครับท่านได้มา วันละเหรียญนะครับท่านไม่ใช่ว่ามาพร้อมกันนะครับท่านโชคไม่ดีขนาดนั้นหรอกครับผลเรานะครับท่านถ้าดวงดีขนาดนั้นก็ทำธุรกิจป่านนี้ไปไกลแล้วครับท่านสำหรับผมเป็นแค่ลูกน้องต๊อกต่อยของเขาครับท่าน จะพูดอะไรก็ไม่ได้ครับ เถ้าแก่ผมเป็นคนที่ไม่ชอบเก็บสะสมเหรียญนะครับท่านเพราะงานเขาเยอะครับ เขาจะให้ผมเนี่ย เก็บคนเดียวครับเขาบอกว่างั้นครับพูดตามตรงเลยครับ อันนี้เป็นคำพูดของผมเองนะครับท่านไม่ใช่เกี่ยวกับเขาครับผมก็พูดไปเรื่อยเปื่อยงั้นนะครับขอให้พี่เพื่อนน้องท่านอย่าตำหนิอะไรผมเลยนะครับคนเรานะครับท่าน เรามาดูครับเนี่ย เอาเหรียญนี้เป็นตัวอย่างนะครับท่าน เรามาดูครับว่า2เหรียญ2ปีพศนี้เป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่และติดอยู่1ใน10อันดับที่หายากหรือไม่นะครับท่าน แล้วเหรียญที่ผ่านการใช้ในระบบหมุนเวียนนั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับท่านสำหรับ UNC นั้นไม่ต้องพูดถึงครับจะผลิตเยอะผลิตน้อยเท่าไหร่ก็แล้วแต่ครับ ราคาสูงทุกเหรียญครับทุกพศครับท่านถ้าเป็น UNC นะครับเพราะว่า UNC นั้นเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้อะไรเลยอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นสวยยังไงก็สวยอย่างนั้นครับ ไม่มีอะไรถูกแดดถูกลมแน่นอนครับท่านนั่นแหละครับเป็นของแท้และแน่นอนและ สวยจริงราคาสูงจริงก็ต้องแบบนั้นครับท่านสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้แล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้กันหมดครับ มันก็จะมีบางเหรียญครับที่สวยสดงดงามมากราคาสูงปรี๊ดอย่างเงี้ยท่านจะเชื่อหรือไม่อันนี้ผมไม่รู้แต่สำหรับผมเชื่อครับ เคยเอาไปขายเรียบร้อยแล้วครับท่านแล้วก็ได้เงินมาจริงๆครับท่าน แต่ปีตอนนั้นมันนานแล้วครับพูดไปคือใหม่ เฉยๆนะครับท่าน7-8 ปีก่อนครับที่เอาไปขายครับไม่งั้นผมไม่บ้าเหรียญเก็บทุกวันนี้แล้วครับท่าน เราดูแล้วว่า เหรียญนี้เป็นปีพศอะไรครับ นี่ครับท่าน ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับท่าน จีปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสวยงามกันนะครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรครับตัวหนังสือชัดเจนมาครับประเทศไทยครับ อักษรเบรลทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาพ.ศ. 2537ครับท่าน2537นะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2537 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่26มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 150,598,831 เหรียญนะครับท่าน 150,598,831 เหรียญนะครับท่าน ในระดับUNCเหรอครับข้อมูลเก่าเขาให้อยู่ที่เหรียญละ 80 บาทครับท่าน แต่ข้อมูลใหม่เมื่อ 5 เดือนก่อนที่เขาให้มาครับ ข้อมูลใหม่ครับ ขยับขึ้นมาอีก 20 บาทครับสำหรับปี 2537 เนี่ยเป็น 100 บาทพอดีพอดีครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ 30 ถึง 40 บาทเท่านั้นเองนะครับ เรามาดูเหรียญที่ 2 ครับเนี่ยนี่เหรียญที่ 2 นะครับ ลักษณะใกล้เคียงครับเหรียญนี้เนี่ยจะสวยงามกว่าเหรียญเมื่อกี้ด้วยซ้ำครับเนี่ยดูสิครับ ผมชัดเจ๋วมากครับตัวหนังสือชัดเจนนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ เรามาดูครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับพลิกมาด้านหลังครับนี่ครับท่าน ประเทศไทยครับอักษรเบรลครับ3ตัวชิดกันอยู่ตัวที่4ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่าน สำหรับอักษรเบรลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านพ.ศ. 2538 ครับท่าน3738นะครับนี่ปี 2538 นะครับเนี่ย สำหรับปีพ.ศ. 2538 เนี่ย ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่53ล้าน7แสนเหรียญนะครับท่าน53ล้าน7แสนเหรียญนะครับท่านโอ้โหครับ53ล้าน7แสนเหรียญครับ น้อยนะครับไม่ใช่ เป็น150ล้านเหมือนเมื่อกี้ครับ แบบเท่าตัวทีเดียวนะครับท่าน150ล้านกับ53ล้านนี่ไกลกันมากเลยครับ อันนี้ผลิตเยอะอันนี้ผลิตน้อยหน่อยครับ ในระดับ UNC นั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ150 บาทครับท่านสำหรับปี 2538 นี้นะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกที่เหรียญละ35 บาทถึง 45 บาทเลยนะครับ